เบิ่งงัว <laughs> เทิงนอนเทิงยืน มื้อนี้ก็สิมีแดดแหน่อยู่ มื้อวานมื้อก่อนลม ลมแรงคัก มื้อนี้จนว่าสิบ่มีลมเลยมื้อนี้ มีแต่แดด แต่ก็ดีอยู่ดอก ร้อนแหน่ก็ดีคือกัน ไคกว่าสิมีแต่ลมอยู่ดอก มันว่าแต่สิเอาอิหยังมาให้ <laughs> มันแนม <laughs> แนมหาพ่อพู้นล่ะ อือ เพิ่นสิเอาให้กินอยู่ดอก กำลังเตรียมตัว ท่ากินเด้อ <laughs> เบิ่งตา โอ้ย เป็นตาหลิโตนแรง ยืนตากแดดเบิดมื้อ บอกให้เข้าร่มก็บ่เข้า จักมักอิหยังแดด ร้อนจนว่านี่ <laughs> แต่ก็อยากออกมา ตั้งแต่มานั่งอยู่ไร่ก็บ่ได้ย่างเลย ย่างคราวเดียวก็หลบไปนั่งคือเก่า เบิ่งงัวตัวนั้นมันนอนหลับตา โอ้ เป็นตาสบายคักแหม โอ้ <laughs> เห็นคนย่างมาแหน่บ่ได้ สงสัยอิ่มหญ้าแล้วบ่จักนี่ จั่งนอนอยู่แท้ หม้องร่มร่มก็บ่ไป นอนก็มานอนอยู่แดดพี้ล่ะ ไปนอนแหน่อยู่หม้องร่มร่มนั่น อย่ามานอนอยู่แดดหลาย นั่นแนว <laughs> ลุกบ่น้อนี่ ลุกแหน่ ลุกแหน่เร็วเร็ว ลุกไปเข้าร่ม <laughs> นอนอยู่นี่ล่ะซั้น คันบ่ย้านร้อนก็นอนอยู่นี่ล่ะ ท้องเพิ่นก็ใหญ่ใหญ่ตั่ว สงสัยสิอิ่มอีหลีล่ะหญ้านี่ ถึงสิบ่หลายแต่ก็เล็มดี หาจนว่าได้หม้องกิน นี่ ซุมนี้ก็คากินอยู่ จากที่บ่เคยเล็มหญ้าก็ได้เล็ม มาอยู่นี่ได้เล็มหมดทุกหม้องเลย หญ้าบ่หลาย ย่างไปนำระวังหลุมไปพร้อม แต่ก็บ่ค่อย บ่ค่อยเงยปานใดดอก ตั้งใจกินดีอยู่ แฮ่งใหญ่แฮ่งกินดีเดะงัว นี่ตัวใหญ่กว่าหมู่ ตัวนี้ก็กินเป็นกิน เห็นหยังน้อบัดนี้ หึ ย่างมาทางนี้แล้วเว้ย เออ ไปคนละทางเด้อกับคนเด้อ อย่ามาทางเดียวกัน เด้อ มาย่างออกกำลังกายซื่อซื่อเดะนี่ บ่ได้มาว่าสิเอาอิหยังมาให้กิน อือ ไปละ สงสัยอยากน้ำ ย่างไปพู้นล่ะ โอ้ <laughs> หยุดแล้วล่ะ ย่างเล่นย่างหัวไป เพื่อบ่ให้เจ้าของเหงา ย่างหาแนวเฮ็ด คันสิหา อั่น งัวเป็นตาหยอกก็บ่ <laughs> ก็หาบ่ได้ดอกมื้อนี้ เพราะว่าบ่ได้เอาเข้าคอกง่าย แต่เวลาส่ำนี้เพิ่นเอาเข้าแล้วเดะคอก มื้อนี้เป็นหยังบุ จั่งปล่อยไว้ทางนอก อือ หา หากินให้ได้เด้อ คางทอง ส่วนแม่กับลูกเพิ่นก็กินนำกันอยู่ แม่โยนหญ้ามาให้กินหม้องหั้นนะ แย่งกันกิน เพื่อความแซ่บขึ้นกว่าเก่า อิหยังก็ตามที่ อั่น ได้แย่งกันกินนี่มันแซ่บแซ่บตั่ว <laughs> ย่างค่อยค่อย พู้นพู้นพู้น ซนลูกแล้วพู้น กินนำกันได้พอคาวก็ซนกัน จนว่าได้ย่างหนีแล้วหมาล่าก็ดาย แม่บ่ให้กินนำติล่ะ แม่หวงหญ้า อันนี้ก็ถึงเวลาหดหญ้าอีกรอบหนึ่ง ตอนเช้าก็รอบหนึ่ง ตอนใกล้สิค่ำก็อีกรอบหนึ่ง เพราะว่าตอนเช้าหดไปครึ่งหนึ่ง ก็เลย ได้มาเปิดหม้องที่ยังบ่ทันได้หด หดแต่ละเทื่อก็ต้องให้มันทั่วทั่วแหน่ เดี๋ยวมันสิใหญ่บ่ทันกัน หญ้าก็ดาย เพิ่นว่าล่ะ บ่เล็มเลยหญ้าบัดนี้ ท่ากินหญ้าโต อั่น ตัวแม่เอามาให้กินอย่างเดียว แม่เพิ่นก็ย่างนำมา อ่า <laughs> โอ้ จั่งใดจั่งนำดีแท้บัดนี้ ฮอดไสน้อ คือย้านแต่บ่ได้กินแท้ แบบนี้ล่ะจ้ะ คันบ่ได้ อั่น เอาเข้าไปในคอกก็สิตั้งกลุ่มตั้งแก๊งขึ้นมาคือเก่า <laughs> ได้เข้าแล้วล่ะบัดนี้ คันบอกแล้วฟังเดะล่ะ คันบอกบ่ฟังก็คือเก่า ต้องไล่เข้าคอก บอกให้ไปเองนี่บ่ไป เพราะว่ายังบ่ทันได้รู้ปานใด รู้จักความแค่มื้อเดียว มื้อสองมาก็คือเก่า จนว่ามาฮอดมื้อนี้ล่ะก็ยังคือเก่า บ่เข้า <laughs> เลียกัน รักกันดีดีสองตัวนี้ เลียหู เลียดาก เลียไปเบิดทุกหม้อง <laughs> ไปใกล้บ่ได้ดอก โอ้ บ่แม่นคู่หูแหม <laughs> คู่หูเพิ่นไปกินหญ้าอยู่อีกหม้องหนึ่ง น่ะ เห็นอยู่ อืม ฮักกันให้ได้ คลิปอยู่คอกงัวคือเก่าจ้ามื้อนี้ ตอนเพิ่นไล่เข้าคอก ถ่ายบ่ทัน คาไปกินข้าวอยู่ ตัวนี้ก็ <gasps> บ่แนมเลย หันหน้าไปทางหญ้าเบิด เห็นแม่เพิ่นหุบมาติล่ะ เพิ่นก็จั่งมาแนมมาทางนี้เลย หันหน้ามาทางนี้แหน่เร็วเร็ว เร็วเร็ว รู้กว่าหมู่เดะนี่ แต่ว่ายามสิได้กินหญ้านี่บ่สนใจไผ สนใจแต่หญ้าอย่างเดียว โอ้ รู้จักความคัก บอกให้หันก็หันคราวหนึ่ง <laughs> รู้ที่สุดในคอก บ่ค่อยดื้อปานใด ยามหมู่มาซนก็จั่งซี้ล่ะ <laughs> ก้มหัวใส่คราวหนึ่งก็เซา เพราะว่ารู้เดะว่าสิถูกว่าให้ นั่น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  นั่นนั่น นั่นนั่น ว่าแล้วตั่ว มันต้องไปซน อืม ญ้องแหน่บ่ได้ อวดเก่งโลด เฮ้ย เทิงรู้เทิงมักญ้องเดะนี่ มื้อวานมื้อก่อนก็ได้ อั่น มายืนอยู่ต่อหน้าจึ่งกินหญ้า ตอนหยับออกหนีก็บ่กินหญ้าน่ะ <laughs> เห็นบ่ไผนี่ รึไผนี่ ไผ ไผอยู่ในนี้ เบิ่งเอาเด้อนี่ ไผนี่ โอ้ <laughs> ส่องโดนคัก <laughs> นั่นหันมาอีกล่ะ <laughs> อืม เนาะ <laughs> ก็สิแนมโดนแหน่นิดหนึ่ง ก็หันไปคือเก่า โอ้ มีแต่งัวงามงามอยู่ในคอก กินหญ้าอิ่มก็เลยงาม เห็น อั่น เห็นทรวดทรงที่ถูกต้อง <laughs> นั่นนั่นนั่น แมงวันตอมเพิ่นติล่ะ นั่น <laughs> เหยียบหญ้า <laughs> เหยียบหญ้างัว แม่เพิ่นเอามาให้หลายเติบ กินเหลืออยู่น้อยเดียวก็เซากิน อื้อ มาละ โอ้ย นี่ นี่ เป็นหยัง เป็นหยัง หัว <laughs> เห็นหญ้า ส่ำพ้อดอก ส่ำพ้อดอกสิหลบไปหลบมาอยู่ นั่น นั่น <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ ตำ
หิวอีหลี
อือ
มันเป็นหิวคักเพราะว่า
โอ้ยเบิ่ง
หิว
อืม ซุมสองตัวนี่ก็เปลี่ยนหม้อง เปลี่ยนหม้องกิน มากินหม้องนี้แทน สงสัย อั่น เบื่อหม้องเก่าบ่จักคือ จั่งเปลี่ยนมากินอยู่หม้องใหม่ <laughs> หญ้าค้างอยู่เทิงหัว น่ะ มื้อนี้ให้กินจนว่าอิ่ม แต่ก็อิ่มทุกมื้อหั้นล่ะ บ่มีมื้อใดที่สิบ่อิ่มดอก คันบ่อิ่ม <laughs> ก็คือสิบ่ปุ้งปานนี้ดอกคิดว่า มื้อนี้ปุ้ง ปุ้งแรงแรง นั่น นั่น เตรียมไปหม้องใดใหม่แล้วก๋วยเตี๋ยวก็ดาย มื้อนี้ก็อยู่หม้องเก่าล่ะจ้ะ หม้องคอกงัว มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้ะ มื้อนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะ บ๊ายบาย